สวัสดีครับวันนี้พบกับผมวิชัย ptt ครับวันนี้เรามาอยู่กับสาลี่ตัวใหญ่เลยครับ ตัวนี้เป็นใหญ่สุดของเพลา F นะครับเป็นเพลาหกร้อยใหญ่สุดนะครับตัวนี้ยาวที่ห้าเมตรหกสิบนะครับ ตัวนี้เหล็กรางน้ำหกนิ้วเสริมด้วยสี่นะครับเป็นสิบนิ้วนะครับ ของสาลี่ช่างเขียวเรานะครับ วันนี้เราก็จะเดินทางไปส่งลูกค้าอยู่ที่อำเภอสมเด็จนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พอดีเพิ่งออกเพิ่งแต่งไฟเสร็จนะครับติดสะท้อนแสงอะไรให้นะครับ ก็ ต้อง ค่อยไปครับ น่าจะถึงประมาณ สี่ถึงห้า ทุ่มนะครับ ลูกค้าก็รอรับที่บ้านได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสเปคกว้างที่อยู่สองเมตร อ่ายี่สิบนะครับเอ้ยสองเมตรสามสิบนะครับตัวนี้นะฮะ สองเมตรสามสิบยาวที่ห้าเมตรหกสิบนะครับ เป็นเหล็กรางน้ำนะครับ เหล็กรางน้ำตัวคอกนี่ก็สี่นิ้วนะครับ ตัวนี้เรามีไฟท้ายให้ครับแต่ตัวนี้ผมไม่ได้แถมนะผมติดไปนะครับ ผมติดตั้งเพื่อเอาให้สัญญาณกับรถคันอื่นนะครับ ก็มีสะท้อนแสงให้นะครับ ตัวนี้ในราคาที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ในราคานี้นะครับ แต่บังเอิญว่าลูกค้านะครับเพิ่มเพิ่มเติมตัว ตัวนี้นะครับ ตัวแผ่นตัวนี้นะครับก็เลยเพิ่มขึ้นมาอีก สามพัน บาทนะครับก็เลยกลายเป็น เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตัวนี้รัศมีนะครับ อำเภอ สมเด็จนะครับเราส่งฟรีนะครับ ตัวนี้ก็เลยกลายอยู่ในราคาที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับเป็นเพลา F นะครับ สังเกตได้นะครับข้างล่างนะครับ F ใหญ่เลยครับตัวนี้นะครับยางก็เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับกระทะใหม่นะครับ ใช้งานได้นะครับตัวนี้อัดบรรทุกอยู่ที่ยางนะครับ คือใส่แค่เต็มคอกนี่ก็สิบห้าตันได้แล้วครับใส่อ้อยนะครับ ตัวนี้สามารถใส่มันได้นะครับลูกค้าบอกว่าเผื่อเอาไปขนมันขนข้าวนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมจะไปส่งลูกค้าแล้วนะครับ ใกล้ถนนอันตรายครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ดเบอร์วิชัยนะครับ ติดต่อได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ